โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับกระท่อมคุณยายอีกแล้วนะครับผม เช้าๆเลย เพิ่งตื่นนะครับ ก็จะพามาดูสวนมาอัปเดตกัน ไม่ได้ พาเข้าสวนนานแล้วนะ ตรงนี้นะครับ มันเริ่มใหญ่แล้วนะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวพาเดินดู เนี่ยหลังจากที่ผมไม่ได้อยู่หลายวันนะไม่ใช่หลายวันดิหลายเดือนนะ ไม่รู้ครับเข้ามาในสวนผมเด็ดเอาใบผมหมดเลยแต่ก่อนเนี่ยมีเต็มเลยนะใบ เด็ดเอาใบผมไปหมดเลย ผมไปต่างจังหวัดนะครับเกือบเดือนเดือนสองเดือนไปทำงานนะครับ กลับมาต้นโอ้โห คนปลูกไม่ได้กินนะครับส่วนคนที่กินไม่ได้ปลูกนะครับ เขียนป้ายติดไว้ <laughs> ลบออกหมดละ ดูครับ ลักษณะใบ ตอนนี้ปุ๋ยผมไม่ได้ให้อะไรเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับตื่นมาก็ต้อง ตอนนี้มีงานประจำ ต้องเข้าตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาเข้าดูสวนหน่อย นะ ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ในวงท่อนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือต้นเสียบยอดนะนี่ ให้ดูต้นเสียบยอด2 เดือน อันนี้แผลรอยเสียบอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นป่ะ เป็น3ยอดนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว มันจะมาทำคลิปให้ปุ๋ยแล้วกัน ไหนๆก็จะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วแต่ว่า ก็จะไม่ได้ลงคลิปบ่อย เหมือนแต่ก่อนนะครับ โอเคเพื่อนๆสวัสดีครับ